สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาอยู่ที่ Morning Glory ค่ะ เป็นร้านคาเฟ่เนาะ คือเขาตกแต่งออกแนวแบบว่า เรียกอะไรนะคะ เป็นแนวสวยงามหรูหรา แต่ว่าก็เป็นแบบ สวยๆ ชิลๆอะค่ะ เกี่ยวกับพวกสัตว์ด้วยนะคะ
ถ่ายตรงนี้ไหมลูก
สวยมากเลย เราไปดูข้างในกันดีกว่า ไปเลยดีกว่า นี่ อืม สวยเนาะ
จะเปลี่ยนไหมล่ะ
นี่
เป็นอะไรผสมอะไร
โอเคค่ะ มีสัตว์เยอะ เป็นตุ๊กตา
รอ
มีแมวด้วยค่ะ
นั่งไหนก็ได้แล้วแต่หนูนะอันนี้ไม่เป็นไร
นี่ เป็นที่นั่งแบบนี้เลย เขาก็จะมี นี้ เขาร้านของเขาสวยมากเลยค่ะ นี่ นี่คือตุ๊กตานะทุกคน ขนเหมือนหมาจริงๆเลย มันนิ่มมากอะ นี่ดูหน้ามาสิ อ้อนวอนให้เราจะมากินที่ร้านนี้ เบรเฮ้ย นี่ไงทุกคน นี่คือเมนู
ไม่ใช่คอกาแฟบ้านเรา
นี่
มี
นี่ นี่ เป็น honey toast chocolate บิงซู honey toast strawberry แล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ นี่ อันนี้ก็นิ่มมากอ่ะ นี่อ้อนวอน นี่ค่ะ นี่คือเมนูใหญ่ๆเลย อันนี้เป็น Morning Glory ว้าว มีเพลงด้วย ค่ะแม่ เราได้ น้ำแล้วนะคะของแม่อะไรเหรอคะ
ชาไทย
อ๋อของแม่ชาไทยส่วนของพ่อล่ะคะ
ของพ่อเอ่ออัญชันมะนาว
อ๋อโอเคค่ะ
ชาไทยเขียวเย็น
นี่คือชาไทยนะคะนี่ชาไทยเป็นรูปหมีแล้วก็มีกระรอกส่วนชามะนาว ก็ จะเป็น ไล่สีแบบนี้แล้วก็จะมีมะนาวข้างบน แล้วก็ มีนกฮูกด้วยค่ะ สวยไหมหนูชอบชาไทยเนาะน่ารักอ่ะ โอเค จิ้ม
ถึง
<laughs> จิ้มไปตรงหัวหมีเลยอ่ะ แม่กินได้เลย
จ้า
จิ้มเข้าไปบนหัวมันเลยอย่างนี้เลยเหรอ ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
อือฮึ
เฮ้ยเห็นเบื้องหลังหมดโอเคทุกคน แม่ค่ะหน่อยนะคะอ่ะ
อ่ะก็เลย
โอเคบอกไว้ก่อนนะว่าเขามีน้ำผึ้งมาให้ค่ะเป็น honey เขาเอาไว้โรยกับไอศครีม
อืม
แบบ honey toast ค่ะ นี่ แล้วก็ถ่ายไป โอเค เห็นไหมทุกคน น่ารักกระปุงกระหมิงอะไรอย่างนี้เนี่ย นี่มันจะเป็นไอศครีม มีวิปครีมแล้วช็อกโกแลตช็อกโกแลต มีโอริโอด้วยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแบบขนมปัง แล้วก็มีช็อกโกแลตที่เป็นแบบก้อนๆนะคะ โอเค แล้วก็ honey เนาะ แม่หนูราดเลยนะ
อืมได้เลย
ราดตรงไหนอะคะ
แล้วแต่หนูเลยแล้วเดี๋ยวกินด้วยกัน
โอเค ปึ๊บ ยู หนูว่าหนูราดไม่สวยนะเนี่ย
อืมไม่เป็นไรหรอก
ให้หมดเลย ราดกระทั่งวิปครีม ว้ายว้ายว้าย ฟึบโอริโอก็ราด โอ้ยมันหนูราดเยอะไปไหมเนี่ย โอ้ เนี่ย ไม่หมดอีกเหรอ ขอดมก่อนนะคะ อ่าฮันนี่หอมค่ะ
หอมไหม หอมเนาะ
แต่มันเหมือนไม่ใช่น้ำผึ้งธรรมดาแฮะ
หนูราดน้ำผึ้งตรงตาตาหลุดเลย
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะ
ไม่ไหนแล้ว
โอเค ราดฮันนี่แล้ว
จ้า
นี่รวมเหล่าอาหาร
ที่รักมา
ยำยำ
มา มาค่ะ
กินกัน กินกัน อาจจะมองไม่เห็นนะ
อืมต้องได้สองอันช้อนหนึ่งต้มแม่ไม่ตักแล้ว
อืมช้อน ส้ม โอเค
อืมตาม
โอเค
ให้พ่อเห็นพ่อด้วย
เป็น เราจะ อึบขนมปัง อืมช็อกโกแลตเขากรอบนะคะแม่
อืม
กรอบอร่อย
ด้วยขนมปังอร่อย
ค่ะ กินกัน
กินขนมปังเสร็จแล้วก็ตัก ไอศครีมเสร็จแล้วก็ตักวิปครีมแล้วก็ตัก
นี่ออริโอค่ะ
อืม
เขาเรียกโอริโอไม่ใช่ออริโอ
โอริโอจิ๋ว
ตักขึ้นมาสิอึ๊บ
อืมแล้วก็บราวนี่
อึ๊บโอ้ย <laughs> ติดขึ้นมาหน่อย อร่อย อร่อยมากเลยทุกคน อืม คืออันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก้อนช็อกโกแลตเหรอคะ
บราวนี่
อ๋อใช่บราวนี่เขากรอบๆเขาไม่ค่อยนุ่ม เขากรอบๆเนาะ
อืม
เขาทำให้มันกรอบ งาม
อร่อยไหม
อยากกินโอริโอจัง
โอริโอใช่ไหม
เย็นอะ ค่ะ ขอโอริโอหน่อย
อืม
อืม อืม
บราวนี่ค่ะ
อืม
บราวนี่เนี่ย รีบกินก่อนให้มันเร็วๆร้อน
โอริโอเขาอร่อยมากเลยอ่ะ อร่อย
โอริโอจิ๋วไหมลูก
ใช่ค่ะแม่แต่อยากจะรู้ว่าหน้าตามันคืออะไรอ่ะ เนี่ย หน้าตาอันเนี้ย คืออะไรอ่ะ
อืม
เขาทำด้วยอะไรเนี่ย
น่าจะเป็นซีเรียลมั้งซีเรียลเขามั้ง
เหรอคะ
อืม
น่ารักอ่ะ
อืม
ภาพส่วนรวมน่ารักนะ
แม่เห็นเขาใส่ใจในการทำน้ำทำอาหารเลย
ถ้าเขาไม่ใส่ใจมันก็คงไม่รูปร่างดี และอร่อย
อืม
อืม อร่อยไหมคะพ่อ
อืม
แม่ล่ะคะ
อร่อย
ยิ้มด้วย อืม
อืมบราวนี่ก็
อร่อยดีค่ะ นี่อะไรอ่ะ
กินกินนั่นนะ
นี่อะไรอ่ะ โอเคค่ะ นี่ นี่โซฟาที่เรานั่งนะคะ มีตุ๊กตาเยอะเลย เอามาเล่นได้ แต่ว่าห้ามเอาไปเนาะ อืม สวยบรรยากาศน่ารัก มีกวางด้วย อร่อยค่ะ มันมีกลิ่นฮันนี่ด้วยใช่ไหมคะแม่
ที่หนูราดแล้วแหละอืม
ใช่ค่ะแม่ แม่ได้กลิ่น
อืม
อิ่มแล้วค่ะ อิ่มแล้ว อิ่มมากเลย พนักงานที่นี่เขาใส่ใจมากเลยเนาะ
เป็นเจ้าของด้วย
ใช่ ว้าว อ๋อ สวย ที่หนูตลกคือ หมาปั๊บโกรธ แล้วก็ แมว ใส่ชุดสูท แค่ค่ะ อิ่มแล้ว อิ่มมากๆเลย
อืมกำลังพอดีไม่ต้องสั่งเยอะมันจะ
ว้า ว อ่ะ นี่คือบิน และนี่ก็ถ่ายรูปกันกับ
นะ
อ้า บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย